ครับน้องตะวันขอบคุณครับลูก
ยังอยู่ไหมเลขที่แขนยังอยู่ไหมลูก อยู่
พี่ติง หนูถอดรองเท้า
ครับ ได้เลยถอดรองเท้าดีกว่าครับสบายดี
เล่นได้ไหม หนูถอดได้ไหมอ่ะ
กันเอง สบาย
เพราะว่าอีแม่สะโพกหลุดแล้วแบบใส่ส้นสูง
อ่ะ น้องๆที่อยู่หน้าเวที
นานๆไม่ค่อยดี
ขยับห่างจากหน้าเวทีไปนั่งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจับหมด
ถอดเลยแก้ผ้าเลย
ขยับอีกใครขยับไปนั่งเลยไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้
ได้ทุกคน
นะฮะ
ได้ทุกคนนะครับเพราะเรามีเบอร์อยู่แล้ว
ได้ เบอร์เนี่ยทั้งหมด500คนอยู่ในนี้แล้วนะครับ เนี่ย500คนที่อยู่ที่ข้อมือตัวเองดูให้ดีนะครับว่าของใครเบอร์อะไรจำไว้ถ้าเขาจับเบอร์ท่านได้เบอร์นั้น ท่านได้รางวัลไปเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ไม่มีนะไม่มีเลยนะ500อยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเทให้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวให้บังเทให้หมดเลย นะครับบังทำไมเข้าวัดอ่ะ
ขออนุญาตถอดเกิบนะคะ
<laughs>
ดิฉันไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
ว่าหน่อย
ดีแล้ว นี่
เขย่ากัน
หมดแล้วนะ 500อยู่ในนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะจับ
หมดแล้วหมดแล้ว 500รายชื่อใช่ไหม500 รางวัล
ครับ เดี๋ยว แนะนำก่อนอันนี้คือแม่ยายผมเอง
ฮะ
แม่ยาย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ใช้งานเยอะมากวันนี้
กูก็นึกว่าเมียมึง
เดี๋ยว
เป็นเลขาอยู่สมาคม
เป็นผู้ช่วยฝ่ายทะเบียนของสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยแล้วก็
ใช่
เป็นบุคลากรการทำงานของไตรภาคีสมาคมของ3สมาคมนะคะ
ใช่นะฮะก็มีสมาคมนัก
นักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนัก
นักเพลง
สมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนักเพลง
ตลกประเทศไทย ลูกทุ่งแห่งประเทศไทยใช่ค่ะ
ใช่นี่ 3สมาคมเลยผมก็จะอยู่ที่นั่น
แล้วก็อีก ใช่แล้วก็อีกสมาคมหนึ่งคือสมาคมครัวเชฟจิตอาสาประเทศไทยด้วยนะคะ
ใช่นะฮะอ่ะโอเคน้องๆนั่งดีเรียบร้อยใครที่มีมือเลขอยู่ที่มือยกมือขึ้น
ขอไม้แย่ขอไม้แย่อันนี้หน่อยค่ะ
อ่ะ รางวัล2รางวัลแรกจะจับรางวัลใหญ่เลยเป็นจักรยานสีน้ำเงินเอาไหม
ว้าว ว้าว
เอา
จักรยานสีน้ำเงินโ
ขึ้นมา
เอายกขึ้นยกขึ้น
ดยท่านพระครูประหลัดอนงค์สุมังคโล
เราต้องให้ผู้ชายนักกล้าม
ผู้มอบ
ไม่
ของเรา
ให้ผู้มอบเป็นคนนี้ก่อนเลยที่ เป็น ประธานใหญ่ ให้กับ คุณ ผ่องและคุณเอ
ขึ้นมอบรางวัล
จากเรือนทรัพย์สกุลที่ให้ของขวัญ มากมายมาให้เราใน
อ้าว
พี่อ้อยขอไม้แย่รางวัลด้วย
ครั้งนี้ด้วย อ่ะขอ
มีแล้วมีแล้วมี
ค่ะพี่อ้อย
สองคน
แล้ว
อยู่นี่ไหน
มีแล้ว
อยู่ใน
แล้ว
มีแล้ว
นี้ใช่ไหมคะมีแล้วนะ
มีแล้ว
เอจะแจกลูกโป่งนี้ด้วยนี่ครับจากเรือนทรัพย์สกุลปรบมือหน่อยเร็ว
อ้าว
นั่น
ขึ้นบนเวทีเลยครับ
เอจะแจกตรงไหนอันนี้
หน้าเวทีเลย
จะเดินไปแจกหน้าเวทีใช่ปะ
เดินไปแจกได้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้เอ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนและเดี๋ยวให้
อันนี้ขอไว้เล่นเกม
คุณเอกับคุณพองเดินไปแจกน้องๆอีกทีหนึ่ง
ติงมาจับรางวัลก่อนเลย หนึ่งรางวัล
โอเคเดี๋ยวมีการละเล่นหนึ่งก็แจก
ก่อนครับคุณเอกครับ
แต่อย่างแรกอ่ะเอกับพองขึ้นมาก่อน อ่ะอันนั้นให้พี่เปิ้ลถือไว้ก่อนพี่เปิ้ลถือไว้
เรียนเชิญคุณเอกับคุณพองนะคะ
มา
จับเลยครับ
เอาอ้นเอาจักรยานอีกคันหนึ่ง จะจับสองคันของคุณเอ๋เอาคุณทองคันไหนก็ได้เอาคันนี้เลย เอามา
เอาคันไหนก็ได้สองคัน ว้าว ตื่นเต้นมากเลย
เพราะเดี๋ยวเราได้ขึ้นสู่ พี่หนูมิเตอร์แป้งฝุ่นแก้วฟ้าสาเพชร
ใช่ครับผม
น้องน้ำฝนซ่ามหานครน
รู้ไหีมคันนี้เป็นของใคร
่ ของใครเอ่ย
ไอ้คันนู้นผมรู้เป็นของท่านพระครูประหลัดอนงเจ้าวาดวัดเจ้าเจ็ดใน
อ๋อ ของพี่เหลียว
ของพี่เหลียว
ฮะ
ของคุณเฉลียวครูสลอดไม่เป็นไรอ้าวของเอจับของคุณเอ
เฮ้ย
ให้คุณพอง จับ
คันสีน้ำเงิน
คันนี้
คันนี้
อ่ะ
คุณไหนเป็นคุณไหนคะเดี๋ยวก่อน
เอาคันนี้เลยจับคันนี้เลย
คันนี้คุณไหนจับคะ
คุณเอก่อนคุณเอก่อนให้คุณเอก่อนจับก่อน
คุณเอ จับเลยค่ะคุณเอจับคันโน้นคันล้อสีส้มนะคะ
อ่ะ ล้อสีส้มก่อนนะคันนี้ก่อนนะ
มาค่ะมาค่ะคุณเอค่ะ
จะเป็นเบอร์อะไร
ช่วยแทงแล้วเอามานี่เลย
อ่ะ
ได้
อ๋อคนนู้นแทงเก่ง
พี่เขาบอกแทงเก่งเดี๋ยวเขาแทงให้
หมายเลข
หมายเลข
จักรยานคันนี้นะครับ
ดูดีๆนะคะ
ด้านหลังเป็นเลข9
ด้านหลังเป็นเลข9
ตรงกลางเป็นเลข2
ตรงกลางเป็นเลข2
และแล้วเลขข้างหน้าเป็นเลข1 2 9
1 2 9 ครับ
1 2 9ใครเอ่ยมาเลยจ้า
129ยกมือมาเลยนะครับ
คนเดียวเท่านั้นคนเดียวเท่านั้น
อ่ะ
ขึ้นบนเวทีด้วยเด้อ
ยกมือเลยนะครับ
ดูที่แขน ถ้า
1 2 9
129ดูที่แขนเลยครับผู้ครอง
ไม่อยู
อ้าว
่ในงานถือว่าสละ
ออกมา
มายัง
สิทธิ์
แล้วโอ้โหเอาขึ้นมาเลย
มาแล้ว
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ครับขึ้นมาเลย
เอาเด็กขึ้นมาด้วยนะคะ
ขึ้นมา ขึ้นมา
มาแล้ว
เรามีกติกานะครับเด็กจะต้องขี่กลับบ้านไปเลยนะครับ
129 อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนคุณแม่
ว้าว คุณแม่เชิญตรงกลางเลยค่ะเชิญตรงกลางเชิญตรงกลาง
เอามากลางตรงกลางพี่ชัยให้ตรงกลาง
อยู่ที่ไหนนะบ้านตาโฮม
บ้าน
เป็นอะไรกับตาโฮมเป็นเมียตาโฮม
เป็นหลานจ้าตาโฮม
อ๋อเป็นหลานอาโฮม
อ๋อเป็นหลาน
ตาโฮมไหนตาโฮมที่แอนดักปากจูอยู่กับพี่ติ่งเนี่ยนะ
ตาโฮมอ๋อโหหลานตาโฮมได้แล้วครั้งนี้ตาโฮมบอกช่วยมาตั้งนานแล้วเพิ่งมาได้ครั้งนี้
อ๋อได้ อ้าว
พูดอะไรสักคำได้รางวัลพี่ติ่ง
<laughs> หลาน
ให้แฟน
อ๋อ
ให้
พูดอะไรสักคำได้รางวัลอ่ะ
นี่ตัวอะไรเนี่ย เอ้า
ไม่พูด
คุณพี่ม
ให้คุณเอคุณพอง
อบรางวัล
เอาให้คุณเอมอบให้
มอบ
เอามือจับเอามือจับถ่ายรูปครับ
เลยค่ะ ว้าว
เอาช่างภาพบันทึกภาพหน่อย
ดีใจด้วยนะคะ
ครับ จะเอาไปหรือว่าขายเลยครับ
ขายเลยใครรับซื้อคะ
โอ อ่ะส่งเดี๋ยวให้เอ
เอาได้
เอไม่ต้อง
เอาลงไปเลยจ้าไปรับข้างล่างนะคะ
อ้าว อ้น เอาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวคันนี้ให้ตาเหลียว
ขอบพระคุณคุณเอค่ะ
ให้ตาเหลียว เอาจักรยานสีชมพูไหมใครเอาอ่ะสีชมพู
อ้าวสีชมพู
อ้าวโอเคเอาสีชมพูผู้หญิง
คันนี้ จับคันนี้ก่อนเอาเป็นคันๆเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเอาให้เอก่อนอันนี้ของให้ตาเหลียวให้พองจับนี่คนเจ้าของเอาจักรยานมาให้ นะครับ
เอาผู้ชายเราผู้ชายนักกล้ามเยอะนะคะ
มา
อ้าวคนนี้เขาบอกเขาแทงเก่ง
ระวังรถ
อ้าวปรบมือดังๆให้กับคุณพองหน่อยครับ
ยกเก่งด้วย
จ้า
จักรยานคันนี้
อ้าวสีชมพู
อ้าวจับเลยครับ
อาจับเลยค่ะ
จับเลยเอ๋มาก่อนเอ๋อย่าเพิ่งแป๊บหนึ่ง ได้ถ่ายรูปกับพองด้วย
เอาพี่
มาพี่เปิ้ลขึ้นมาก่อนก็ได้พี่เปิ้
มันไส้จริงๆเลยมีมุกด้วย
ลมาสร้างสีสันข้างหลังเดี๋ยวได้ถ่ายรูป คันนี้
มาค่ะพี่เอค่ะเชิญค่ะ
เอา ช่วยแทงให้ผมหน่อย
อีกรางวัลใช่ไหม
ไม่พอแล้วอันนั้นเอเพิ่ง
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวให้ได้ถ่ายรูปกับพองด้วย
อ้าวทุกคนดูที่แขนครับ
ระวังค่ะ
ตรงกลางเลข4ครับ
ตัวกลางเลข4โอ้โหลีลา
ด้านหน้าเลข 1
1 4
1 4 5ครับ
1 4 5 1 4
1 4 5
ที่แขนใครมีขึ้นบนเวทีเลยครับ
5
1 4 5ที่แขน
ดูดีๆนะจ๊ะ1 4 5นะจ๊ะ
1 4 5ดูนะครับผู้ปกครองมาแล้วดูที่เด็กเลยนะครับ
ถ้า
จักรยานสีชมพูนะครับ
เราสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะผู้ที่อยู่ในงานนะคะถ้าท่านไหนกลับไปแล้วก็คือสละสิทธิ์นะจ๊ะ
ครับ 1 4 5
อยู่ไหมจ๊ะ
1 4 5นับ1
นับ1
นับถึง10นะ
ต่อ
1 4 5นับ2
นับ2
1 4 5นับ 3 1 4 5นับ8
นับ 3 ว้าว
เกิน
มีไหมคะ
1 4 5นับ
มายัง ถ้ามีเดินมาเนี่ยยกมือมาเลยอย่างนี้
9
มีไหม
เรื่อยๆ
ยกมือมาเลย
คะตะโกนมาเลยมีไหม
ยกมือมาเลยลูก
ถ้าไม่มีช่วยกันนับ
1
ยังโอ้โหไวเหลือเกิน เดี๋ยวเขายกมือมาโอ้โหใจเย็น
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยว โอ้โหมึงนับแรงขนาดนี้เพื่อนไม่ได้ตั้งหลักเลย
น่าจะไม่มีละ 1
มีไหมคะ
2
พี่ติ่งนับ
1 4 5
จบพี่ติ่งสละสิทธิ์นะคะ
3ไม่มี
โอเคจับไมค์
จับไม้ ทองจับไม้
จำใหม่ครับ
จับไม้ ฉีกเลย
เอาเสียบค่ะพี่เสียบพี่คะเสียบให้หน่อยค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับเบอร์เรามีทุกเบอร์นะครับแล้วแต่ว่าดวงใครจะไปได้นะครับ
เสียดายจังเลยไม่น่ารีบกลับ
หมายเลข2อยู่ข้างหน้า
ลีลามากเลยพี่โกศล
หมายเลข2อยู่ข้างหลัง2 2ครับ
2 2พี่น้อง2 2มีไหมจ๊ะ เอามาเลยจ้าอย่ายกมือเฉยๆมาเลยเดี๋ยวเขานับ
2 2 ยกมือเลยนะครับ2 2
10 เอามาเลยจ้ามาเลยจ้า เอาแลนแลนแลนไป
22ครับ22
ไอ้หนึ่งมึงอย่าไปดึงเขาขนาดนั้นหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวแขนเขาจะหลุดมึงไม่ต้องดึงรีบขนาดนั้น
โอ้โชคดีมากเลยเอามาลูกค่ะ
อ้าวโอ้โหผู้หญิงเหมาะกันเลย
อ้าวไปจับจักรยานตัวเองเลย
กับน้องผู้หญิง พี่ชัยสัมภาษณ์น้องหน่อยเลย
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
ต้นหอม
ฮะ
ต้นหอม
นามสกุลลูก
หทันิกา ส้มศรี
อยู่ตำบลอะไรลูก
ฮะ
เจ้าเสด็จค่ะ เจ้าเสด็จบอก
เจ้าเสด็จ
พ่อหนูมีเมียกี่คนลูก
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งคน
หนึ่งคนโอ้โหสุดยอดปัญหาไม่เกิดลูก
หนึ่งคน
โอเคครับรับมอบ
รับมอบไปเลยครับ
จาก พองกับเอเลยอ่ะ
ลองเลยครับ
ห้องรับอ่ะถ่ายได้ถ่ายรูปเพราะตรงนั้น
หนูไปรับเลยค่ะลูก
ขอบคุณตากล้องครับทีมงานพี่โสรัตน์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับบ่าวเอ็มสตูดิโอบันทึกเทปไว้เพื่อเอาไปออกใน YouTube เดี๋ยวคอยติดตามชมพวกเราแล้วกันนะครับ
อ้าวมองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วยโอ้โหกล้องเยอะเหลือเกินเลย
โอเค เรียบร้อยนะครับ
ไปลูก
วันนี้
ถีบกลับ
น้องอ้น
ตรงหน่อย
โอเคเดี๋ยวให้เอกับพองได้คุยอะไรนิดหนึ่งถือว่าเป็นคนหลักที่ให้ของมาเอ
ได้ค่ะ
บัง
รบกวนนิดหนึ่ง
บังทำดีๆเว้ยจักรยานลูกกูนะ
เอาโอเคเอมีอะไรพูดนิดหนึ่ง นี่แหละเป็นผู้ที่สนับสนุนหลักเลยสองคนกับคุณพองนะฮะ
สวัสดีน้องๆจริงๆพี่ก็คือชื่อพี่พองนะครับนามสกุลเกิดลาภีก็คือบ้านอยู่แถว หน้าร้าน ก๋วยเตี๋ยวยายแปะ นะครับที่เรารู้จักอันนี้ก็คือพี่เอ๋นะครับอังกฤษเกิดลาภีนะครับอันนี้พี่สาวนะครับนี่ก็คือนามสกุลเกิดลาภีเหมือนกันนะครับครอบครัวเรือนทรัพย์สกุลวันนี้ เห็น งานดีๆจากเพื่อน นะครับพี่จริงๆแล้วเนี่ย พี่เรียนอยู่ที่วัดเจ้าเจ็ดในป.1 ถึงป.6 นะครับอันนี้เพื่อนด้วยกัน วันนั้นได้ข่าวว่าเขาจะเลิกกิจกรรมเนี่ยจริงๆอ่ะ ปีหน้าก็อยากเขาจัดต่อนะครับเดี๋ยวหลักๆเดี๋ยวครอบครัวเรือนทรัพย์สกุลกับเกิดลาภี เป็นกำลังให้เป็นกำลังหลักให้ดีไหมครับน้องๆ
ปรบมือดังๆให้กับพี่ผองของเราครับ
ปีหน้าเราจะมาอยู่ในบรรยากาศของเพราะจริงพี่เนี่ย โตจากที่นี่ แล้วก็ เข้าไปเรียนโรงเรียนสามชันกรุงเทพ เป็นประธานชมรมนักฟุตบอลศิษย์เก่าสามชันกรุงเทพเพราะนั้นพี่เป็นนักฟุตบอลนะครับ รุ่นก็คือมีหลายๆคนที่อยู่ในละแวกนี้รู้จักกันนะครับก็อยากมาสืบสานเพื่อน ที่ทำกิจกรรมดีๆให้กับพวกน้องๆนะครับหรือพ่อแม่ พวกเราเนี่ยบางคนก็รู้จัก พี่นะครับเพราะนั้นปีหน้ายืนยันว่ามีงานแบบนี้อีก นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจักรยาน เราจะมีอยู่4คันใช่ไหม มีอยู่4คันครอบครัวเรือนทรัพย์สกุลเนี่ย2แจกไปแล้วอีกหนึ่งครอบครัวนะครับเดี๋ยวพี่ชายพี่นะครับที่สนับสนุนกันมาคือเจ๊น้อยนะครับสังฆพันธ์ก็คือกรุงเทพ แล้วก็มีมิวสุประสิทธิ์นะครับรู้จักนักร้องมิวสุประสิทธิ์ไหมใครรู้จักชูมือ ไม่มีนะครับนักร้องดัง
เดี๋ยวใครรู้จักมิวสุประสิทธิ์ชูมือขึ้น ใครรู้จักแป้งฝุ่นประยุทธ์ชูมือขึ้น
โอ้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอางี้
เอาเฮ้ยแข่งกันได้เว้ย
มิวสุประสิทธิ์เนี่ยก็คือเป็นนักร้องด้วยและเป็นดาราด้วย นะครับเดี๋ยวรางวัลจักรยานอีกชุดหนึ่งก็คือของเขาผลงานก็คือช่อง3ที่ on air เนี่ยก็คือ มนรักลูกทุ่งนะครับติดตาม เป็นพี่ขาวนะครับเป็นพี่ขาวนะครับพวกเราติดตามอันนี้ดาราดังนะครับก็คือเอารางวัลมาให้พวกเราด้วยนะครับเอารางวัลมาให้พวกเราด้วยนะครับอันนี้ ยืนยันเลยจากพี่เรือนทรัพย์สกุลครอบครัวกระพีเนี่ยปีหน้ามีอีก พี่เป็นกำลังหลักให้ เดี๋ยวให้เพราะว่าพี่ติ่งเนี่ย ก็คือในชื่อในฐานของพี่ติ่งแหละพี่ติ่งเขาทำงานมาเยอะ
30 ปีแล้วครับ
30 กว่าปีเพราะนั้นไม่อยากให้ทิ้งครอบครัว ชาวเจ้าเจ็ดนะครับแล้วก็ พี่ติ่งเนี่ย ถึงจะเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยต่อไป นะ
ครับผม
ช่วยกัน
ฮะ
นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ คุณผ่องแล้วก็คุณเอและทีมงานทุกคนด้วยน้องๆอยากให้พี่จัดต่อไหมครับ
อ้าวอีกคันนี้ว่าไง
คิดว่าพี่จะเหนื่อยไหม
เออไม่เหนื่อย จะเหนื่อยทำไมเนี่ย
อะไรนะถามว่าอะไรนะคิดว่าอะไรนะ
อย่างนี้ ในฐานะที่ คุณผ่องคุณเอ๋ ได้ จะเป็นกำลังหลักให้แล้วก็อีกหลายๆคนครอบครัวห้อยสังวาน
ค่ะ ค่ะ ครับผม
ผู้พันเจี๊ยบ
ครับ
แก้วฟ้าสาเพชร
ครับ
พี่หนูมิเตอร์พี่โรตีนี่ก็อีกคนหนึ่งที่เป็นกำลังหลักในเรื่องของพี่ติ่งมาเดี๋ยวเอาพี่หนูประสานงานพี่หนูมาเลยมาช่วยกัน
ครับ ค่ะ
ก็ได้การตอบรับจากพี่โรตีด้วยเดี๋ยวให้ขึ้นมาจับรางวัลแต่ตอนนี้ผมอยากจับรางวัลไปส่วนหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นจะได้ฟังกับ
ค่ะ
แก้วฟ้า
พี่แก้วฟ้าเนาะ
ใช่
เอายกขึ้นมาแล้วเอาไงคันนี้
นะครับ อ้าวอันนี้ของพี่เหลียวก่อนส่วนอีก2คันข้างล่างเรามีผู้ใหญ่ใจดี พี่หนึ่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายคนนะครับอ่ะเอาให้พี่เหลียวอีก1คันก่อนพี่เหลียวมาจับ
ครับ พี่เหลียวอยู่ไหนครับพี่เหลียว
มาพี่เหลียว
คุณจะเหลียวมาเลยครับ
พี่เหลียวเชิญครับพี่เหลียว
เจ้าเหลียว แต่รถพี่เหลียวบอกว่ารีบ
คันนี้
ไปเอามาจากร้านรีบมาปุ๊บไม่หลอมเป่า
ล้วงเลยค่ะพี่หลวง
อะไรนะเป่าลมมา
พี่เหลียวล้วงเลย
ได้มาเมื่อคืน
ครับ
เอาพี่หลวงเลี้ยวพี่เสียบ
ไม่ยอมเป่าลมเลย
พี่เสียบ
อ่ะ
พี่อะไรนะคะ
พี่บัง
พี่บังเสียบ เสียบหลอด
อ๋อ
เสียบชื่อออกจากหลอด
ลูกโป่งพี่เอ๋เดี๋ยว จะแจกจะเล่นยังไงเอางี้เดี๋ยวลูกโป่งอ่ะพี่เอ๋จะไปดู เดี๋ยวพี่จะบอกว่าใครที่จะได้นี้ถ้าไม่สมมติพี่บอกคนใส่เสื้อสีดำ เขาจะแจกคนใส่เสื้อสีดำสีอื่นไม่ต้องลุกเลยนะเดี๋ยว
จักรยานคันนี้
ใช่
ได้แก่หมายเลข
ใจ
4 3
อ่ะเดี๋ยวจักรยานก่อนนะครับ เลขอะไร
4 3 7ครับ
437
437ยกมือขึ้นครับ437
437อยู่ไหนคะมาเลยอย่ายกมือเฉยๆวิ่งครับวิ่งมาเลย
โอเคขึ้นมาเลยด้านข้าง น้องๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่เอกับพี่พองเขาจะไปแจกอันนี้ถ้าใครลุกนะ
437
จะไม่มีโอกาสได้นะเดี๋ยวพี่เอเขาจะไปให้กับมือเองเขาจะดูเองว่าตรงไหน
นั่ง
437อยู่ไหนคะมา
ที่จะให้ เราไม่นั่งเฉยๆนะไม่ต้องลุกไม่ต้องขอนะถ้างั้นปุ๊บเราลุกพี่เอไม่แจกเลย
เฉยๆลูก
นะเพราะผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เขาบอกแล้วว่าปีหน้าเขาจะมาช่วยเราเต็มที่
ครับผม
ให้พี่ทำอีก
เดี๋ยว
โอเค
ขออนุญาตดู
โอ้นี่เจ้าของใช่ไหม
อ่ะ
หมายเลขเด็กคนนี้ก่อนครับเอ้ยมืออ๋อ437 ตรงครับ
นั่งเฉยๆนะลูกนั่งเดี๋ยวพี่เอเขาจัดการให้ลูก
ตรงครับ
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเดี๋ยวเราจะบอกว่าเสื้อสีไหนให้ลูกมารับ
ตรง เอาไปเลยครับ
ไม่
จะได้ไม่วุ่นวายนะคะ
ลงไปข้างล่างเลย
เราจะให้พี่เอเนี่ยเดินไปดูว่าใครเรียบร้อยเป็นเด็กดีพี่เอเขาจะดึงให้ในมือเลยลูกอ่ะ
ครับ โอ้โหคนนี้โชคดีมากเลย
ฮะเอ้าใครชื่อเอ ยกมือขึ้น
มีใครชื่อเอในนี้บ้างลูกมีไหมคะ
ใครมีชื่อเอยกมือขึ้นเร็ว นี่ ดาราใหญ่เสื้อขาวด้วยนะที่ใส่ เสื้อสีขาวถือลูกโป่งมีไฟเนี่ยนี่ดาราจากเกาหลีนะแกพูดไทยไม่เป็น แกจะพูดแต่เกาหลีอย่างเดียวเชี่ยวเอาเขือกูฉีอ้าเชี่ยวหัวชุกหัวยี่เฉาบ้าชุกหัว
เออ
เนี่ย
<laughs>
กูก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร <laughs> อ่ะใครมีชื่อเอ๋มั่งมีไหม
อ่ะลุกมาใครชื่อเอ
มีไหม
เอา
มา
เอาแม่หนูเอามึงกล้าบอกชื่อแม่เอาไปรับเลยมึงเอา
แม่หนู
เอาไปเอา
เอาแม่
ลูกเฮ้ยลูกยายเอ๋รับโป่งแล้วโว้ย
ทีละคนทีละคน เอาเดินมาลูกเดินมารับ
เอาลูกยายเอ๋ไป
อ่ะ ไป
เพราะเดี๋ยวถ้าเอานั่นเข้ามามันจะบังกล้องนะคะ
อ่ะ
เอาไปเล
ไอ้นี่ล่ะไอ้นี่พ่อชื่ออะไร
ย
เอ๋เอาไป
พ่อชื่อเอ๋เอาไป
โอ้โห
เอ๋ไป
เดี๋ยวขออนุญาตนะโคตรพ่อ
พ่อชื่อเอ๋
ไ
โคตรแม่มันชื่อเอหมดเลย
อ้คนนี้แน่นอนเลยเปลี่ยนชื่อพ่อมันไวอยู่
ฮะ
แป๊บเดียวชื่อเอ๋เลยอ่ะ
อ่ะ ใครอยู่
ใคร ย่างชื่ออะไรเอ๋เอาลุกขึ้นไอ้นี่ใช่
บ้าน ไอ้นี่เว้ยไอ้นี่ใช่นะ
หลานยายเอ๋
อ๋อหลานยายเอ๋
หอยทอด
อ่ะ คราวนี้รู้แล้วจะเดี๋ยวจะยุ่งแล้วล่ะ
ยืนเฉยๆ เอาเดี๋ยวให้แจกเรื่อยไป
ลักษณะเหมือนจะยุ่งนะ
มันจะยุ่งละดูท่าทางมันจะเยอะแหละ อ่ะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราให้หาแดนเซอร์เอาผู้หญิง
เดี๋ยวนะผู้หญิง5ผู้ชาย5เดี๋ยวเราจะคัดผู้ชายขึ้นฝั่งโน้นเดี๋ยว
อ่ะอยู่เฉยๆก่อนครับบายอยู่
ผู้หญิงขึ้นฝั่งนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเดี๋ยวเราเลือกเองเราเลือกเอง
ยัง ไม่อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเราเลือกเองเราเลือกเอง
นั่งก่อนนั่งก่อน
ฟังให้ดีลูก เราจะคัดแดนเซอร์แต่เราใช้ตอนเช้าลูกใช้ตอนเช้า
ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะได้ชมศิลปินเพราะศิลปินเขารอแล้วเดี๋ยว
ใช่มีพี่หนูมีเตอร์มีพี่แป้งฝุ่นมีพี่
ใช่ เดี๋ยวพี่แป้งฝุ่นพี่หนูเขาจะมาจะมอบรางวัลให้เราอีกไม่ต้องกลัวอีกหลายคน
แก้วฟ้าสหรัฐนะ ครับผม
นะครับใจเย็นนิดนึงอ่ะ
ตู้ข้างหน้านี้เราก็ให้นะครับ
เฮ้ยให้หมดเลยอะโอเคตูนให้หมดทั้งเวทีมันให้หมดแหละ
จอเจอเราให้หมดวันนี้
อ่ะ โอเค อ่ะผู้หญิงใส่เสื้อขาว ขึ้นมา5 คน
ใส่เสื้อขาว5 คนมาตรงนี้เดี๋ยวแม่มุกรับ
ยกมือขึ้นมา ข้างนี้อ้าวขึ้นเวที มา
เดี๋ยวนะคะใส่เสื้อขาวนะคะมาเลยมาเลย1 คนมา
มาลูกมา
มา
ค่อยๆเดินมา
ใส่เสื้อขาวนะคะใส่เสื้อขาว เอามามามาคนนี้2 3เดี๋ยว4 5พอจบหมดกลับครับกลับก่อนกลับก่อนลูกหมดแล้ว5 คน
ลูกโป่งที่ใครได้แล้วนะ เอาให้ต่ำๆไว้เพราะมันบังกล้องเรานะเพราะเรากำลังถ่ายทอดสดไปทั่วโลกด้วยนะโอเค
เอาไป ผู้ชาย 5 คน
ผู้ชาย5 คนเอาผู้ชายใส่เสื้อสี แดง
แดงผู้ชายสีแดง5 คนทางฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งโน้นหมดแล้วนะคะ
ฝั่งโน้นพอ
มานี่ฝั่งนี้ระวังเหยียบสายไฟ
มาฝั่งนี้
เราตรวจก่อนครับผู้ชาย
เราทำงานกับเด็กแล้วต้องใจอีก2
ผู้ชาย
โอเค
คนอีก2 คนสีแดงเสื้อแดงครับเสื้อแดง
ผู้ชาย
เอาอนุโลมอนุโลมมาหนึ่ง
อนุโลมมาเลย
เดี๋ยว3 4แล้วอีกคนหนึ่งมาอ้าว5พอแล้วพอแล้ว5 แล้ว
เฮ้ยไอตัวเล็กยังไม่กลับเว้ย
อ้าว
ตัวเล็กยังไม่กลับอยู่หน้าลูก
ไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นโอเค
อยู่หน้า
ตูนเปิดเพลงอะไรก็ได้ซาวมันๆนะ
มันครับ
เดี๋ยวเตรียมไว้อ้าว
มันยกลองฟักทองแตงไทย
นะเดี๋ยวนะเอาไปเล็กตัวเล็กอยู่หน้านะตัวเล็กอยู่หน้า
มันจะ
ถือการ
นะ
<laughs> นี่ต้องถึงใช่ จะไปเบียด
ห้ามโกงนะห้ามโกงนะ
โอเค
กรรมการดูอยู่
เตรียม พร้อม เตรียมเต้นเลยนะกติกาเต้นใครเต้นสวยสุด เต้นดีสุด ได้รางวัล
โอเค
เอ้ยแล้วกูไปดีกว่า
ไปไม่ได้มันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวลงไปต่อย
อ่ะ เตรียมดนตรีมา
ไป
เต้นแรงๆลูก
โอ้โหแต่ละคน
ใครมีท่าอะไรวาดออกมา นี่ดูจิ๊กโก๋กูนี่แน่นอน
เอวมาเอวมา
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหแต่ละคนอนาคตของชาติ เอวมาเอวมา เอวมาเอวมาเอวมา เอวเอวเอว
อ้าว
เอาอีหนู
นี่เรามี
อีหนู
ตัวอย่างแล้วข้างหน้า
อีหนูถอยหลังลูก
โอ้ ผู้ชาย ผู้ชายก็เอวมา ฮึบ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 โอ้โห
ชะ
อนาคตของชาติ แรงแรงแรง ง
ต้น อ้าวเสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์เราหน่อยเลย
โอ้โห
ไม่ต้องดูแล้วพี่มุกไม่ต้องอะไรมากเลยผมว่า
ได้หมด
ได้หมดเหมือนกันเลย
ได้หมดทุกคน
อ้าวทุกคน
ครับ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยขี้เกียจตัดสินไปเอาตัวเล็กไปเดี๋ยวให้ตัวเล็กก่อน
มา รับ อ้าว ไอตัวเล็ก อ่ะอันนี้ถือไว้ก่อนอ้าว
เออ
ถือไว้ก่อนหมาลูกโป่งมาพี่
ลูกโป่ง อ้าว แกะอ้าว ตัด
อันไหนวะ เอาจ้าไปดีๆนะจ้าให้คุณแม่ผูกแขนไว้นะจ้า
อ้าวพี่มุก ไป โอเค
เอาลูกไ
ใครรับแล้วลง
อ้าวใครได้รางวัล
ป
ไปเลย
ผู้
แล้วลง
ลง
หญิงลงฝั่งนี้ผู้ชายลงฝั่งโน้น
เลยลูก ลงเลยใครได้รางวัลแล้วลงเลย
เอาลูกขาไป thank you
อ้าวไป
เออ
อ้าวผู้ชายฝั่งนี้
อ้าว
อ้าวไปลูกไป
เอาหนูไปรับลูกไปรับ ไปรับ
เดี๋ยวไอตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก
ไปรับ เอออันนี้เด็ก
เอาตัวเล็กไปลูกอ้าว
เออ
อ้าว
เอออันนี้เด็กสร้าง
อ้าวตัวใหญ่ไปไป
อันนี้เด็กสร้างผมมาทางนี้
ไม่มีการเกี่ยงรางวัลนะครับเพราะว่าให้รางวัลไหนก็ต้องเอารางวัล
ไป
รับหลานด้วยรับหลานด้วยนะครับ
นั้นนะ
เพราะเดี๋ยวเราจะได้จับรางวัลต่อเลย
ใช่เราจะได้
นะครับ เพราะว่าเรามีศิลปินรออยู่เดี๋ยวให้
มีการเลือกมีการเลือก เดี๋ยวต่อยมีการเลือก ค่ะและสำหรับช่วงนี้น้องแก้วฟ้าพร้อมหรือยังคะ
เดี๋ยวเรา
น้องแก้วฟ้าอยู่ไหนเอ่ย
จับรางวัลหนึ่งรางวัลแล้วแก้วฟ้า
น้องแก้วฟ้าพร้อมแล้ว
พบกับแก้วฟ้า สหเพชร
จับหนึ่งรางวัลใช่ไหม
นะครับใช่
โอเค
นะเราจับหนึ่งรางวัล
น้องแก้วฟ้าเตรียมตัวด้วยนะคะ
เอาเป็นตุ๊กตาก่อนเลย
พี่ขออนุญาต